เพิงพักเล็กๆของผู้แสวงหา ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางย้อนรำลึกไปยังจุดเริ่มต้นของ Nexus Life ที่นี่คือสถานีจุดเริ่มต้น ที่ทุกย่างก้าวไม่ได้เริ่มจากความพร้อม แต่เริ่มจากความเชื่อ ย้อนกลับไปในวันที่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปร่าง เรามีเพียงคนเล็กๆ ห้าหก คนกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่เชื่อในบางสิ่งเดียวกัน ไม่มีระบบไม่มีทรัพยากรหรือสูตรสำเร็จ ไม่มีแบบแผนและโครงสร้าง ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเชื่อฟัง ไม่มีสิ่งใดชัดเจน มีเพียงใจที่ชัดเจน ไม่มีทิศทางที่แน่นอน แต่มีจุดหมายที่เรามองเห็น ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือใดๆ มีแค่ใจที่พร้อมจะเดิน บางคนเบิร์นเอาท์จากการใช้ชีวิต บางคนกำลังจะย้ายถิ่นฐานไปต่างเมือง บางคนล่องลอยไร้เป้าหมาย แต่พระเจ้าไม่ได้มองหาความพร้อม พระองค์มองหาใจที่ยอมจำนน และจากจุดจุดนั้น Nexus Life ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น จากวันนั้น จุดเล็กๆกลายเป็นคำตอบของการทรงเรียก Nexus Life ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นขององค์กร แต่คือการเริ่มต้นของการเดินตามรอยพระคริสต์ อีกครั้งที่ความอ่อนแอของมนุษย์ กลายเป็นพื้นที่แห่งฤทธิเดชของพระเจ้า คริสตจักรออนไลน์เคยเป็นเพียงความคิดลอยๆในสายลมดิจิทัล แต่วันนี้กลายเป็นหลักฐานว่าพระเจ้าทรงทำงานได้เกินกรอบที่มนุษย์วางไว้ ไม่ใช่แค่ในตึก ไม่ใช่แค่บนธรรมาสน์แต่ในห้องนั่งเล่นธรรมดาธรรมดาที่หน้าจอหนึ่งมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและน้ำตาของชีวิตที่กำลังกลับคืนสู่อ้อมแขนของพระองค์ สิ่งที่คุณกำลังเห็นไม่ได้เป็นแค่ผลลัพธ์ของความคิดสร้างสรรค์ แต่มาจากการทรงนำของพระเจ้าทีละก้าวอย่างตั้งใจ
ผมและภรรยาได้วางแผนชีวิตจะย้ายไปใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ เราได้สมัครเข้าโรงเรียนใหม่ให้ลูกเรียบร้อยแล้ว เรื่องบ้านก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อม มีที่ดินแล้ว ถมดินแล้ว ออกแบบบ้านเสร็จหมดแล้ว ในช่วงเวลานั้นเองผมได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์ธนนท์พร้อมกับคำเชิญ และความท้าทายให้เริ่มต้นภารกิจออนไลน์ หลังจากวางสาย ผมเริ่มอธิษฐานทันที และในช่วงเวลานั้นเองพระเจ้าได้สัมผัสและทำงานในใจของผมอย่างลึกซึ้ง ผมจึงแบ่งปันภาระใจนี้ให้ภรรยาฟัง และเราได้อธิษฐานร่วมกันเพื่อขอการทรงนำจากพระเจ้า หนึ่งสัปดาห์ต่อมาผมและภรรยาตัดสินใจตอบรับคำเชิญนั้น เราตอบรับโดยที่ยังไม่มีทีมงาน ไม่มีทรัพยากร ยังไม่มีภาพชัดเจนเลยว่าจะเริ่มต้นอย่างไร แต่เรามีความเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Nexus Life
Nexus Life ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแค่เพื่อการเชื่อมต่อ แต่เพื่อปลุกหัวใจและนำผู้คนกลับคืนสู่อ้อมแขนของพระบิดา เมื่อพระเจ้าทรงใช้โลกดิจิทัลเป็นเวทีของพระองค์ สิ่งธรรมดาที่เคยถูกมองข้ามก็กลายเป็นเครื่องมือแห่งการเปลี่ยนแปลง นับแต่นั้น Nexus Life ก็ได้บังเกิดขึ้น